มาแล้วพี่
เอา
เอาไปเอาไปเอาไป
มันเอี้ยวเยอะ
ล้อมันยกเลย
มันเนินสลับเยอะไป
ขึ้นได้แต่ไปไม่ต้องวางคานอ่ะ นี่ไม่มี รู้สึกจะเต้นก็ไม่เต้นด้วยธรรมดา ขึ้นได้ตายเลย
มันต้องล้อติดซ้ายนี่นะ
ขึ้นอยู่แล้วนะ
เฮ้ยเกาะซ้ายมาตลอดเลยนะ
เกาะซ้ายตลอด
เกาะซ้ายมาตลอดเลยนะ
จาน
ซ้ายให้อยู่เกาะซ้ายอยู่
เกาะซ้ายไว้เกาะซ้าย ซ้ายมาเยอะ เบรกเลยเบรกเดี๋ยวลากวินก่อนอย่าเพิ่งลงพลิกขึ้นมาได้เยอะพลิกเอาอีกทีนึง
เรียบร้อยต้องวินแล้ว
เอานี่มาเดี๋ยวถ่ายให้ ถ่ายเลยถ่ายกดถ่ายเลย เดี๋ยวพี่ก็ตัดเองอ่ะ
หน้าตาดีนะ
ถ่ายก็ ขวาขวาครับ
ขวาหน่อยขวาหน่อย
ขวา
ขวาหน่อย ขวาอีก
เขาเยอะเขาเยอะ เสียงหวานเสียงหวานหายหน่อยพี่ อย่าอมไว้อย่าอมไว้ เออ
เนินนี้ไม่ขึ้นนะ สุด
ขวา
ขวาพี่ขวา
เลี้ยงไม่ไปเลี้ยงไม่ไป เขาเยอะเขาเยอะ แรงนะ
แรง
ได้ไปได้
ดีกว่าของผมอีกอะ
เร็วด้วยนะ
เสียงคนละเสียงเลย
ไปดูเสียง เสียงหวานเสียงหวานหายหน่อยพี่
เป็นอะไร ง่วงนอน
เหยียบขอนไม้ปิ้นไอ้เหี้ย
หลางไม่ดีตั้งแต่ปิ้นปิ้นเลยเฮียออกซะได้
พอล้อหลังมันเหยียบ
จะเข้าป่า
ล้อหลังมันเหยียบไม้ไง
เออ
ปุ๊บไอ้เหี้ยเสียจังหวะเลย
จะแหลม
โอ้โหเสียฟอร์มเลย
เออเสียวโอ้ยกดเยอะ
ลมแปะลมแปะ นักรบมันต้องมีบาดแผล
เออ
แผลใหญ่
แล้วเนี่ยตอนกูขึ้นมานี่ถ่ายกูไม่ทันแน่นอนเลย
ทัน
ล่ะ
เนี่ยกูถ่ายอยู่ทั้งวิดีโอและรูป
อ้าวเหรอ กูนึกว่ากูเห็นมึงเพิ่งถอด ถุงมือไอ้ห่า
ถ่ายอยู่ ถ่ายอยู่จนยันวินอ่ะ ไอ้ที่แรกกูกะว่ายังไงขึ้นนะ มันมีตอไอ้เนี่ยขอนไม้ปุ๊บ
ดีดีมันคันดินมันยังแปะอยู่
เออ
ถ้าไม่มีคันดิน <laughs> ไปนู่น
มาคันดินมันสูงไง
เออ
ล้ม
มันยังพิงได้อะ
ตัด เออ กลับก่อนได้ไหม <laughs>
<laughs>
โอ้ยเหนื่อย
อีกคลองหนึ่ง อีกคลองหนึ่งนะไอ้ดีเรากลับก่อน
เออ เพราะว่าเดี๋ยวมัน
เออเดี๋ยวมึงจะ
เดี๋ยว
เสียเวลา
ไปถึงนู่นมืด
เออ
กะว่ามาแม่งไม่ได้ดู
เมื่อ กี้ยางมันติดซุ้มใช่ไหม
ไม่
เห็นนะ
ไอสาแรกหน้ามันติด ที่มันไม่ขึ้นน่ะ
อ๋อติดอ๋อ
กระโปรงเป็นแผน เอาไอ้เฟืองท้ายไอ้เฟืองหน้ามัน ดันอยู่ อีกคลองนะ
ฮะ
อีกคลองหนึ่งกลับไปนะ
เออ โหเข้ามาคลองนี้ ตอนนี้บ่ายโมง ซึ่งเข้ามาคลองนี้ โหยุงเยอะว่ะ เริ่มอับ เดี๋ยว คาดว่าเข้าไปอีกคลองหนึ่งก็น่าจะ กลับก่อน เพราะว่าติด มีธุระครับกว่าจะออกไปอีกกว่าจะไปเพชรอีกนะครับไปกันแล้ว เดี๋ยววันไหนหมดที่เขาให้พักได้นี่เราจะได้ไม่รีบนะครับค่อยๆ ค่อยมากันใหม่อีกทีนึง นี่นั่น <laughs>
ขวาไปก่อน
อะไรครับ
ขวาไปก่อนขวาไปก่อน
เบียดขวาเบียดขวา
ขวาไปก่อนขวาไปก่อนขวาไปก่อนอย่าเพิ่งหัก ตรงไปตรงไปตรงไป
โอเคตรงไปตรงไป
หักเลย
โอเค ต่อไปฮะโอ้คันนี้แบบนิ่มๆเลย คันนี้แบบแรงสุด พี่เดี๋ยวฝากบอกพี่โจ ผมออกไปรอข้างนอกพอดีพักพวกมีธุระต้องรีบกลับไปทำงานที่เพชร ขอบคุณครับ ตรงไปก่อนพี่ตรงไปก่อน ตรงไปครับ โอเค ไปเลย ตา เดี๋ยวผมไปรอที่พี่ต่อ ไปรอที่พี่ต่อ เพื่อนจะกลับไปดูที่รีสอร์ท ตอนนี้เวลา ทรก บ่ายโมงครึ่ง
โมงครึ่ง
บ่ายโมงครึ่งเรา ออกก่อน
ออกไปข้างนอกก็เท่าไหร่
พี่
2:30
สิทธิ์มี ไปธุระอีก เดี๋ยวมันจะมืดกันใหญ่
ใช่ต้องกลับกรุงเทพ
เอา วัน ที่ไม่รีบอะมาพัก นะ ไป มาให้รู้ก่อนนี่มาให้อยากแล้วก็จากไป
แค่นี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
<laughs> เหรอ
เหนื่อย
ดูดิ
งวดหน้าต้องใช้กางเกงผ้ายืดแล้วไอ้เหี้ยกางเกงตึง
เหงื่ อเต็มหัว เหงื่อเต็มหัวเลย
เพื่ออะไรเนี่ย ทรมานเนี่ย
เห็นแล้ว เวลาหมด
ฮะ
เวลาหมดไม่ใช่เดี๋ยวจะ
เวลาหมดเวลา ไม่แรงก็หมด
ต้องให้จำวัด ไม่ทัน
เหลือขากลับอีกขากลับไปเท่าไหร่แล้ว
พอรู้ทางไปเรื่อยๆเดี๋ยวแช่น้ำตรงนั้นน้อยไป
ขากลับมีแต่ลง น้ำ
นี่ครับพี่หมอตามมาพอดี เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้นี่
ครับ พี่ไปรอข้างนอก
รอที่พี่ต่อแต่เพื่อนต้องไปส่งเพื่อน
อ๋อเดี๋ยวกลับพร้อมกับเพื่อนเลย
ไม่ผมรอที่พี่ต่อเดี๋ยวเพื่อน
รอที่พี่ต่อ ตามข้างในแป๊บนึง
เพิ่งไปเนี่ย
ครับ
เด็ด มึงออกไปบอกว่าอย่าเพิ่งขึ้นมาเดี๋ยวเราไปออกไปก่อนมันจะได้ง่ายกว่า วิ่งไปเลยวิ่งไปเลย โอ้ยพี่ทอยเว้ย แน่นอนเว้ย ซัดเลยเว้ย ขึ้นมาด้วยอ่ะ
แล้วพวกพี่โจอ่ะ
เพิ่งออกไปเนี่ยเพิ่งไปเนี่ยตามทัน เดี๋ยวผมไปส่งเพื่อนกัน กลับก่อนเพื่อนมันมีธุระ ไม่ทันไม่งั้นก็ไปเรื่อย
ได้เดี๋ยวผมก็ลง
เดี๋ยวผมไปรอที่พี่ต่อแหละ ส่งเพื่อนกัน แหมซัดเลยนะเนี่ยซัดเลยนะเนี่ย โอ้พี่ทอนซัดขึ้นมาเลยอ่ะป้าป้าป้าไปเลยนะ หลุมลึกด้วยอ่ะ โอ้โห โอ้ คุยดู
ตรงไหน ของนู้นเหรอ
ของยาวอ่ะ ไม่ใช่ของยาวของที่กูขึ้นตอนแรกอ่ะ3เทคอ่ะ
อ๋อโอเค
เอา เอา เกือบแล้วมึงเกือบอีกแล้ว โอ้ยเกือบอีกแล้วไอ้ปิ้นมึงปิ้นไปปิ้นมา มองนี้นี่เสี้ยวเลยนะ โอ้โห สูงด้วย เซ็ต เซ็ต สุด
สัมภาษณ์นะครับ เป็นไงบ้างครับ
ของนี้ไม่เท่าไหร่เราไปมาแล้วผ่านไปมาแล้ว ไอ้คลองที่วินนี่โอ้โห กระเจ้าอีกสักเทค
โอเคแค่นี้ก่อน
ตอนนี้ มีข้อ โอ้ โห สุดๆ ไป ขอแช่น้ำเลยเถอะ
มาใส่นิดนึงรถยนต์อีกนะ
ทำไม
ฮะ
ทำไม
มันต้องคอย
เฮ้ยอะไร
มันกลัวจะล้มไง
อะไร
รถยนต์แม่ง
มึงไปทำอะไรมาเดี๋ยว ไอ้
คือรถยนต์เนี่ยมึงไม่ต้องกลัวว่ามันจะคว่ำไง
เออ
ลงน้ำไปก็ นิ่งๆรถเครื่องนี่พลาดปุ๊บตุ้ม
เออเหมือนกันแหละ
ฮะ
พอกันแหละ มันไม่ต่างกันหรอก
ลงน้ำก่อนนะ
ใช่ไหมขี่มอไซค์แม่งยังหอบเลยกูขี่รถยนต์กูก็หอบ
โอ้ยน้ำเย็น
ก็ทางไว แป๊บเดียวเลยแห้ง สำหรับพวกที่ออฟโรดพวกนักเดินทางอะไรพวกนี้
น้ำเย็นแบบ ถ้าแดดไม่ออกนี่แบบ
โอ้ย
จริงๆถ้าไปคลองกูก็คลองนะ
ฮะ
ไอ้คลองสุดท้ายอะ
ไม่มีจุดท้าย
ไม่ไอ้คลองที่เมื่อกี้อะ
เออ
คลองที่เราไปตรงสุดอะ กูไปมีสิทธิ์ล้ม
ฮะ
ไปมีสิทธิ์ล้ม
อ่าใช่ คราวนั้นหินอยู่ข้าง
หินก้อนใหญ่ๆนั่นเลย
เออ
มีสิทธิ์ล้ม
ต้องค่อยๆไป
ต้องแบบให้น้ำใสๆเลยอะ พอน้ำใสๆแล้วปุ๊บเนี่ยแบบ มันจะได้เห็นว่าไปช่องไหนได้ไง กูเลยว่าไม่ไหว คือล้มบนบกดีกว่าล้มในน้ำ เมื่อกี้กูกลับรถแม่งยังล้มแปรเลยเหี้ยขาแม่ง ตึงแบบโอ้ย ตรงเมื่อกี้อะที่จะกลับรถอะ ล้มแปะ
หมดแรง
หมดเลย
หมดแล้ว
และไอ้พวกที่แม่งขี่แบบออฟโรดจริงๆนะไอ้พวกเอนดูโรพวกนั้นนะ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยแม่งโหด
บ้า พวกเนี้ย มันไม่ได้ขี่ง่ายๆเว้ยมันต้องเก่งนะเว้ย
เก่งไง
เหมือนกันทุกอย่าง
กูไม่เคย
ขาไอ้หนีบมันต้องหนีบอยู่
มีท่า มันมีท่าอะไรของมันเนี่ย
ข้อแม่งต้องแข็ง
กูไม่เคยขี่เลยเนี่ยตั้งแต่เกิดมาเนี่ยกูเพิ่งเคยขี่เนี่ยกูขี่ได้แค่นี้กูก็บุญแล้ว อาศัยว่าขายาวหน่อย โอ้น้ำเย็น โอ้ย ไม่ได้เอามาถ่ายมุมเนี้ย ถ่ายเลียดน้ำอ่ะ ยิงขึ้น โอ้น้ำข้างใต้มันเย็นว่ะ ทางนี่ใครมาปั่นไว้
สารพัด
ฮะ
สารพัด เป็นไงวะทริปนี้
เหนื่อย สนุก ลองรถลองคน
ไม่เคย
ไม่เคยครั้งแรก
เออ
บอกแล้วรถ800กว่าโล
เดี๋ยวอะไรครับไม่เคยครั้งแรก
ไม่เคยครั้งแรก
คืออะไรบอกเอาไว้ให้มันคลิก
Virgin
เออ
<laughs> ครั้งแรก
นี่คือ
ครั้งแรก
นี่ ข้างหน้าผมนะ Honda อะไร
CRF 250
CRF 250
ใช่
ครั้งแรกหมัดมาด
เพิ่งวิ่งได้ 800กว่าโล
เออ คือ
พวกมาพามารับน้อง
โดยปกตินี่ พูดง่ายๆ คือไม่ได้สายออฟโรดไม่ได้สายลุย สาย
สายซิ่งสายซิ่ง
race สายซิ่ง สาย racing อย่างเดียวเลย วันนี้ ถอยมามาลอง
อยากมาลุยป่ากับเพื่อน
เอ้ยอย่ามาลองเดี๋ยวคุยจะได้คุยกันรู้เรื่อง เอ
<laughs> เดี๋ยวคุยเขาไม่รู้เรื่อง
อ เออ เดี๋ยวคุยยังไม่รู้เรื่องเออ
ของไหนของไหนวะ ไม่รู้จัก
แล้วเป็นไงฮะ อารมณ์ ตอนเนี้ยเราอยู่ในถนนในป่าอยู่แบบท่ามกลางธรรมชาติกับอยู่ในเมืองที่
โอ้ยคนละอารมณ์
เรามี racing มันเป็นไง
เลสซิ่ง ถ้าพลาดก็อันตราย
เออ
อันนี้พลาดก็เจ็บๆตัวนิดหน่อย
เออ
ลมๆแปะๆไม่เดือดร้อนคนอื่น
เออ เออ
ซิ่งบนถนนมันก็
ใช่
อันตราย
แล้ว เป็นไงธรรมชาติ
ฮะดีมากน้ำเย็นมาก
นะ ชอบไหม
ดีโอเค
เออ
มากางเต็นท์เนาะ
เออ
แจ่มเลย เหนื่อยเข้ามาก็คุ้ม มาแช่น้ำตรงนี้น้ำเยอะตรงนี้น้ำเยอะ
ใช่
เพราะว่าข้างนอกน้ำมันน้อย ตรงนี้น้ำเยอะแช่แล้วแบบ แต่มาแล้วอย่ามาทำบรรยากาศเสียนะอย่ามาทิ้งขยะนะไม่ดีครับ
เออใช่ใช่ใช่
รักษา
เขาบอกว่าโหสุดยอดนะเย็น
ไม่เห็นมีขยะเลยอ่ะ
นี่ที่เรามานี่ มึงบอกว่า เริ่มมันแล้วใช่ไหมถ้าเผื่อฝนลงมามันกว่านี้
<laughs>
<laughs> จริง นี่โหเลย
กู คือถ้าฝนมาเนี่ยนะกูว่าไม่ขึ้นอ่ะ จริงรถเครื่องไม่ขึ้น
มัน
มันต้อง
จะฉลับ
มันจะ
แต่
ไป
ถ้าพูดถึง คือ มันข้อเสียเปรียบก็คือว่ามันมีขับหลังอย่างเดียว
เอ
แต่เรื่องดอกยางเนี่ยมันโอเคถูกไหมดอกยางนี่มันเป็นตะปุ่มตะปำดอกยางเป็นตะปุ่มตะปำโอเคแต่มันขับหลังอย่างเดียว
อ ใช่
มันปิ้นนะ
แล้วอันนี้คือ
เออ
standard นะ
เออ
ขึ้นเหมือนรถออฟโรดรถยนต์ได้ก็เอาแล้วครับ
เออ
อันนี้ standard เดิมๆโรงงานเลย
ใช่ โอ้
ดูดิสาลายยังแปะอยู่ในท้องอยู่เลย
ไหนวะอ๋ออย่าอยู่นะ
สาลายห้อยอยู่ อนาคตอาจจะเปลี่ยนเป็นสี่ล้อมั่ง
นี
จะได้ตามเพื่อน่เขาถูก
เอ้
ต้องขออนุญาตผบ.กัน
อันนี้มึงขออนุญาตแล้วเหรอ
เปล่า คลิปนี้ห้ามออกสื่อ รถเพื่อน ยืมเพื่อนมาเพื่อนมาเพื่อน
เหรอ
รถเพื่อน
อ๋อ เอาน้ำป่ะ
ฮะ
เอาน้ำป่ะ
เอาดิ
<laughs> สิทธิ์ถือเบียร์กันเลย สิทธิ์
ทำไมรีบกลับมา
ถือเบียร์
ไม่รีบกลับ
แค่นั้นพอ
ฮะ
<laughs>
รีบกลับไปไหน
เอา
บอกนี่
มาเลย มาเร็ว
หนูอยากเล่น
มาเร็วรอพ่อที่นี่เร็ว
แล้วเดี๋ยวไปลงไปแล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นรถไป
<laughs> โอเค
ไปกินข้าว ออกมาแล้วล่ะ มันไปถึงอ่ะ
ฮะ
ฮะ
แตะแน่ๆรู้เลยของนั้นน่ะ
<laughs>
ท้ายมันสวยนะจีไว้ก่อนชอบท้ายมัน
เออ
ทรงมันสวย
ทรงอ่ะกูชอบทรง
ทรงมันสวย
เออ เองว่า เครื่องระบบอ่ะ นะ มันก็ยังเป็น
ทรงมันสวย Sport Rider ทรงไม่สวย ไปแบบเนิบๆ
โอ้อาวุธเพียบ อาวุธเพียบ แต่งครบมาเลย ตอนนี้ บ่าย 2 โมง ก็พร้อมที่จะเดินทางกลับเป็นไง สดชื่น
สดชื่นปวดแขนใส่เสื้อไม่ได้ เจ็บไหล่แม่งยกแขนได้ไม่ได้
ไม่ใช่กลับไปแล้วเฮียแม่ง เข็ดเลยแล้วเนี่ย เข็ดเลยนะกลับไปเนี่ย
ไม่
ฮะ
ไม่ มาอีก แต่มันต้องมีเวลาไง ดึงเสื้อดิ
ฮะ
ดึงเสื้อหน่อย มันต้องมีเวลาหน่อย มัน
อ้าว ลงมาแล้วเว้ย ไป เดี๋ยวร้อนไม่ไหว ไปถึงคลองไหน
เลย คลองอะไรอ่ะ ก่อนถึง
เหรอ
ไป
ร้อนเหลือเกินถึงต้นมะเดื่อไหม ถึงพอดี
ครับผม
ไป แจ๊บกับเจมส์
ไปแล้ว
<laughs>